ฉันมีนามว่าฮิโนกิลอยมาจากถิ่นที่ญี่ปุ่นเอเชีย วนว่ายตามท่อน้ำเสียร่างกายอ่อนเพลียกว่าจะถึงทะเล อาเดียนตามหาพญานาคสุดแสนลำบากมหายากแท้แน่ นึกแต่ปลากระเบนดังเปพวกปลาซิวทะเลตีปิงปองอยู่กับปิง ถือว่าเอาบุญสลาให้บอกที่มาถ้ารู้ความจริง เดี๋ยวจะตบด้วยสวิงแล้วเอาไปย่างปิ้งให้งูสิงกินไต มีโมแล้วก็กลัวตัวสั่นแล้วจึงว่าจะรันเร็วพลันบอกไป แปซิฟิกมีพญานาคซะที่ไหนต้องไปเมืองไทยถึงจะได้เจอจวดจวด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาป้าป้าป้า ช่วยกันช่วยกัน ป้าป้าป้า เต้นนานๆแล้วพอ
เฮียต้อยจัดใหม่นะ จัดใหม่ 4x4 18B 15BV นะ 4x4 ถ้าลูกค้าไปจัดงานมี แสงสีนะสวยๆนะ เนี่ยลูกค้าจัดงานได้มีแสงสีสวยๆไฟเนี่ย แต่ละตัวนะกล่องหนึ่งก็มีรีโมทให้ตัวหนึ่งตัวหนึ่งนะ ถ้าลูกค้าติดเยอะๆเนี่ยติดเยอะแยะนะติด4อัน8อัน10อันลูกค้าก็ใช้รีโมทตัวเดียวก็ได้เนี่ยสามารถเปลี่ยนได้นะเปลี่ยนแดงเนี่ยเดี๋ยวต้องใช้รีโมทตัวเดียวนะเนี่ยเปลี่ยนได้เลยเปลี่ยนเป็นแดงนะเนี่ยอันนี้ก็เป็นแดงอันนี้ก็เป็นเขียว เขียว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 ไวมากเลยนะลูกค้าจะเปลี่ยนเป็นน้ำ สีนี้สีอะไรสีฟ้าสีอะไรเนี่ยลูกค้าเปลี่ยนปรับได้เลยนะปรับขาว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  ขาวขาวรีโมทตัวเดียวใช้ได้หมดเลยฮะใช้ปรับได้ทุกตัวเลยนะเพราะมันจูนมาเหมือนกันนะลูกค้าอันนี้ก็คือกระพริบ กระพริบได้นะกระพริบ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 วุบวาบวุบวาบวุบวาบนะลูกค้าเนี่ยให้วุบวาบวุบวาบอย่างนี้ก็ได้ลูกค้าปรับไปเรื่อยๆฮะรีโมทตัวนี้ปรับได้หลายอย่างนะลูกค้าลองไปเล่นดูนะ อันนี้ก็สวยดีนะ ลูกค้าจัดงานได้เลยนะ LED นะฮะ LED คุณภาพสูงนะ ก็ประหยัดไฟ ฝาก 90% นะลูกค้า อายุการใช้งานนะลูกค้า 25,000 ชั่วโมงใช่ไหม 25,000 ชั่วโมงอายุการใช้งานเนี่ย ไอ้ 4x4 นี่นะลูกค้า 15BV หรือ Auto 6เนี่ย ชุดเนี้ยที่เฮียต้อยเคยบอกเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว10 ชุดสุดท้ายนะตอนนี้เหลือ5ชุดก็ 29,900 นะ 29,900 นะก็เหลือ5ชุดสุดท้ายแล้วนะลูกค้ารีบสั่งเลยฮะเหลือ5ชุดสุดท้ายแล้วราคานี้นะราคา 29,900 อ่ะพร้อมทั้งไมค์29,900 พร้อมไมค์คู่นะแต่ถ้าลูกค้าจะเพิ่ม mix เอฟเฟกแท้นะเพิ่ม mix นี่คือเอฟเฟกแท้นะ6ช่องกล่องเหล็กนะกล่องจะต้อยเอฟเฟกแท้กล่องเหล็กก็ตัวละ 3,990 บาทฮะเพิ่ม mix ต่างหากนะจากราคา 29,900 ใน 29,900 มีไมค์ด้วยนะไมค์อย่างดีนะแต่ลูกค้าจะเพิ่มไฟแต่ช่วงนี้เห็นลูกค้าสั่งเพิ่มไฟกันเยอะนะลูกค้าจะเอาไฟเพิ่มก็ได้ตัวละ600 บาทนะลูกค้าตัวละ600 บาทฮะไฟนี่นะ เฮียต้อยก็ ติดเองนะติดตั้งเองหมดเลยมันต่อง่ายมากฮะเพียงแค่ ยึดตะปูเข้าไปตัวเดียวฮะตัวหลังข้างหลังนี้ฮะลูกค้า แต่เขามีให้เลือก3รูนะลูกค้าก็เจาะเข้าไปแค่ตัวเดียวพอตั้งระดับได้นะตั้งระดับได้เลยนะระดับเราจะเอากี่องศาก็ได้ให้ลูกค้า อันนี้เป็นกระจกนิรภัยนะเคาะไม่แตกเลยนะเป็นกระจกนิรภัย50 วัตต์นะลูกค้า50 วัตต์ 4x4 ก็จะมีตู้เบส4ใบนะ ตู้เบส15 นิ้ว ออเดอร์6ก็ได้ BV ก็ได้นะได้4ใบ เป็นแบรนด์นากาชินะ เป็นดอกโครงปั๊มนะดอกโครงปั๊ม ก็ดอกโครงปั๊มแม่เหล็ก160นะดอก500 วัตต์ ก็ไม้หนาๆฮะไม้เนื้อแข็ง20 มิลตะแกรงเฮียต้อยใช้เหล็กหนานะเหล็กหนา 0.8 นะ เหล็กหกเหลี่ยมนะรูหกเหลี่ยมเนี่ยเหล็กหนา 0.8 เนี่ยตะแกรงต้อยเฮียต้อยใช้เหล็กหนาเลยเนี่ย แบรนด์นากาชิเนี่ยเฮียต้อยใช้เหล็กหนาเลยมาตรฐานนะเหล็กไม้เนื้อแข็ง20 มิล เป็น15 นิ้วนะแต่ส่วนกลางไอเสียงกลางเนี่ยเสียงกลาง12นิ้วใช้12 นิ้วนะ ก็แหลมจรวดเป็นแหลมจรวดแม่เหล็ก150 มิลน่ะเป็นแหลมจรวดที่งานวัดเขาใช้กันนะแต่12 นิ้ว300 วัตต์นะลูกค้า ดอกเฮียต้อยนำเข้ามาเองนะดอกในต้อยเป็นแบรนด์นากาชิ ตะแกรงเหล็กเนี่ยเฮียต้อยใช้อย่างหนานะก็เฮียต้อยใช้รูไม่ใหญ่มากฮะถ้ารูใหญ่มากเห็นลูกค้าบ่นว่าแมลงมันชอบเข้าไปอ่ะ ข้างหลังก็เป็นสเปคคอน ข้างหลังก็เป็นสเปคคอนนะสเปคคอน2ตัว ชุด rack นะตู้ rack มีตู้ rack ก็มี power 2ตัว power นี่ขับ 4x4 นะตัวบนก็ขับเสียงกลางตัวที่1ตัวที่2เนี่ย2ตัวเนี่ยเฮียต้อยใช้วัตต์เท่ากันเลย ใช้ power ตัวเดียวกันนะตัวบนก็มาขับตู้เสียงกลาง12 นิ้ว4 ใบฮะสบายเหลือเลยเฮียต้อยชอบเผื่อแล้วตัวล่างก็วัตต์เท่ากันฮะตัวเดียวกันก็เบรก15 นิ้ว4ใบ4 4x4 นะ pre นี่1ตัวนะ pre นี่ก็จะเล่นบลูทูธได้นะ เล่นการ์ดก็ได้ ก็จะมี pre 1ตัวไม้ลอยคู่นะ ไม้ลอยคู่เฮียต้อยใช้อย่างดีเลยนะปกติขายเดี่ยวอยู่ 4,000 บาท ก็ไปพร้อมกล่องเลยฮะเป็นไม้ย่านยูแท้นะ อยู่คู่กันที่มันก็ไม่มีหอนนะใช้ไม้อย่างดีหน้าเวทีเลยนะแล้วก็ยังมีปลั๊กไฟของเฮียต้อยเองนะเป็นแบรนด์นากาชิ ปลั๊กไฟนี่ดีฮะดีก็ข้างหน้าก็จะชาร์จโทรศัพท์ได้ฮะลูกค้า กับไฟรั่วไฟเกินแล้วไฟเกินไฟต่ำก็ มันก็จะตัดนะฮะสวิตช์นี่อ่อนมากแล้วเบรกเกอร์นะก็จะ มีตู้ rack อีก1ใบตู้ rack เฮียต้อยใช้ไม้อัดนะไม้อัดเกรด A เกรด A เนื้อมันจะแน่นๆนะไม้อัด15 มิลนะ ก็จะเป็นไม้อัดเกรด A นะก็29,900แต่ไม่รวม mix นะลูกค้าไม่รวม mix ลูกค้าต้องซื้อต่างหากก็ถ้า mix ก็เอฟเฟกแท้6ช่องตัวนี้นะตัวนี้6ช่อง 3,990 บาทนะตัวนี้ 3,990 เอฟเฟกแท้นะ6ช่องลูกค้าต้องซื้อ mix ต่างหากนะ ก็จะได้ 4x4 อย่างสายเฮียต้อยก็มีให้เลยฮะมีพร้อมชุดเลยนะสาย2เมตรนะพร้อมหัว speakon 2เมตร8เส้นฮะต่อจาก power ไป4ต่อจากตู้อีก4นะเป็นสายมีมอกนะพร้อมหัว speakon 2เมตรแล้วนะ เสาเสาก็มีพร้อมเลยฮะทุกอย่างมีไปถึงก็อย่างนี้เลยฮะในรูปถ่ายนี้เลยนะไปถึงก็เสียบปลั๊กเปิดได้เลยฮะพร้อมสาย2เมตรนะแต่ลูกค้าจะเอาสายเพิ่มก็ได้นะ ก็ค่อยสั่งต่างหากนะลูกค้าอย่าลืมสั่งไฟกันนะเนี่ยสวยมากเลยนะเนี่ย เฮียเลือกใช้แบรนด์นี้นะก็ของพี่ของญาติกันฮะเลือกใช้สวยจริงๆฮะลูกค้าตอนนี้เขาสั่งกันเยอะนะ อันนี้นะอย่าแกะกล่องใหม่ๆเลยนะ กล่องใหม่ๆเลย นะลูกค้าแต่ละตัวก็มีรีโมทให้ นะกล่องใหม่ๆตัวหนึ่งก็มีรีโมท1ตัว การเดินสายนี่ก็เดินง่ายมากเลยลูกค้า สีน้ำตาลกับ สีฟ้าเนี่ยเป็นสายบวกลบนะสายไฟ220โวลต์อะบวกลบ แต่ว่าสีเขียวนี่เป็นสายกาวฮะก็คือสายดินเนี่ยก็เราไม่ได้ใช้เราก็ตัดพับเก็บตัดทิ้งไปก็ได้เราไม่ได้ใช้คืออันนี้เป็นสายดินนะสีเขียวเนี่ยแต่ลูกค้าก็ถ้า ลูกค้าไม่ได้ต่อสายดินลูกค้าก็ ต่อสายไฟนะสายบวกลบ บวกลบ220โวลต์นะบวกก็คือสีน้ำตาลลบก็คือสีฟ้าเนี่ยลูกค้าต่อก็ต่อเหมือนไฟบ้านอ่ะหรือลูกค้าจะไปเสียบที่ปลั๊กก็ได้ป้ายก็มีบอกให้แต่ลูกค้าจำไหมเนี่ยจำสีน้ำตาลกับ สีฟ้าเนี่ยคือบวกลบเส้นไหนก็ได้ฮะลูกค้าสลับกันบวกลบก็ได้มันติดเหมือนกันฮะก็เหมือนกับไฟปลั๊กนี่แหละ
ออกมาฟอนออกมามวนน้ำกันกับพวกเราไทยรถแห่นะจ๊ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยามขาว ยามขาวรอนะจ๊ะ เฮ้ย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 ฟอนฟอนพี่น้องฟอน รำสวยรำสวย ฉันมีนามว่าฮิโนกิลอยมาจากถิ่นที่ญี่ปุ่นเอเชียวันว่ายตามท่อน้ำเสียร่างกายอ่อนเพลียกว่าจะถึงทะเล เรียนตามหาพญานาคสุดแสนลำบ มาหายากแท้เดเห็นแต่ปลากระเบนดังเปพวกปลาซิวทะเลตีปิงปองอยู่กับปิง ถือว่าเอาบุญศาลาให้บอกพี่มาถ้ารู้ความจริง เดี๋ยวดักตบด้วยสวิงแล้วเอาไปย่างปิ้งให้หนุ่มสิงกินไป มีโมก็กลัวตัวสั่นแล้วจึงว่าจะไล่อเลวพลันมองไป แปซิฟิกมีพญานาคซะที่ไหนต้องไปเมืองไทยถึงจะได้เจอ อาฟอดงามๆฟอด